มาที่ หุ้นเด่นดีกว่านะครับ วันนี้ก็เลือกโรงไฟฟ้ามาเลย
ครับผม
เมื่อวานนี้โรงไฟฟ้าขยับตัวค่อนข้างดีนะพี่กด
ใช่
ก็วันนี้เราเลยเอาตัวใหญ่ แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่ safe ที่สุดในแง่ของความเสี่ยงเรื่องของค่าฟงค่าไฟแล้วก็ค่าก๊าซนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าสามารถ เรียกว่าส่งผ่านต้นทุนไปให้กับ EGAT ได้วันนี้ก็เลยเป็นตัว GULF นะฮะ
ใช่ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าอย่างพวกหุ้นโรงไฟฟ้าหรือเกือบทั้งหมดเนี่ยลงมาก็ด้วยเหตุผลในเรื่องของราคาค่าไฟที่ปรับลงใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยตัว GULF เนี่ย ได้รับผลกระทบน้อยมาก เพราะอย่างที่บอกว่ามันมีมันเป็นโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ของโรงไฟฟ้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นโรงไฟฟ้า ไอ พี พี ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าที่ ไม่ต้องรับภาวะต้นทุนราคาแก๊สจะปิ้งเท่าไหร่ก็ไม่ต้องรับภาระตรงนั้น เพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นไปตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้านะครับ เขาจะมีรายได้ที่ แน่นอนชัดเจนนะครับ ซึ่งตรงนี้คือถือว่าเป็นจุดแข็งของธุรกิจโรงไฟฟ้าอยู่แล้ว ประกอบประกอบกับตัวโรงไฟฟ้าเองนะครับ ของ GULF เองเนี่ยก็จะมีการ ขยาย capacity ต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงอาจจะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเติบโตไปพร้อมกับเรื่องของการเปิดโรงไฟฟ้าใหม่ที่เรียกว่า จี ดี พี เฟส สอง อีกประมาณ หกร้อยหกสิบสอง เมกะวัตต์ที่จะเข้ามานะครับ รวมไปถึงโรงไฟฟ้าลม เพราะว่าลมเนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็น peak season ของธุรกิจลม เขาก็มีโรงไฟฟ้าลมด้วยนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะทำให้รายได้เพิ่มเข้ามาตามมาด้วยนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องของส่วนแบ่งกำไรจากธุรกิจที่เข้าไปร่วมทุนต่างๆกับปตท.นะครับ ที่เป็นพวก terminal ต่างๆที่ แอล เอ็น จี terminal พวกนี้ก็จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าราคาแก๊สที่มันลดลงนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกว่าหุ้นตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยเฉพาะตัวใหญ่ๆอย่าง อี เอ หรือ GULF ก็แล้วแต่ตัว GULF เนี่ย อีกอันนึงที่เป็น factor ที่กดราคาลงมาก็คือเรื่องของ bond yield
อืม
ที่ลงมาด้วยนะครับ เพราะว่าเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วแง่ของ cash flow เรื่องของ capacity เรื่องของ operation ต่างๆ ไม่ได้มีความเสี่ยงเลยนะครับ ที่มันลงตรงนี้
โดน re-rate valuation ลงอย่าง
มัน re-rate valuation ลงแค่นั้นเองนะครับ
เดียว
แต่มาวันนี้เราเห็นทรายว่า bond yield สองสิบปีเริ่มลงถูกไหมฮะสองปีก็เริ่มขยับลงบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าถ้า bond yield เริ่มจะเห็นทิศทางลงมาบ้างเนี่ย ผมคิดว่าก็ถือว่าเป็น good opportunity ที่ดีนะที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่มพวกนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ fundamental เลย ไม่ไม่ว่ามาสภาพคล่องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับในส่วนของโรงไฟฟ้าที่มีความชัดเจนแบบนี้ โดยเฉพาะ GULF ที่เป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มันไม่ใช่แค่โรงไฟฟ้านะสำหรับ GULF เนี่ยมีการลงทุนในพวก digital infrastructure ต่างๆ คือ
InTouch
InTouch ซึ่ง InTouch เนี่ยเขาได้ dividend มาปีนึงประมาณ สามพัน กว่าล้านเนี่ย สามพัน กว่าล้านนี่สามารถเซิร์ฟดอกเบี้ยจ่ายที่เขาเอ่อที่ทาง GULF ทั้งบริษัทได้กู้มาเลยนะนั่นก็แปลว่าสภาพคล่องแทบจะแบบน้อยมาก แล้วก็มีเงินเหลือเฟือพร้อมที่จะขยายการลงทุนในอนาคตได้ในไซส์ที่ใหญ่โดยธุรโดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นพวก infrastructure ต่างๆ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นอะไรที่ที่เป็นโอกาสมากกว่า คือราคาหุ้นลงแบบนี้ แล้วลงด้วย pressure ในเรื่องของ bond yield หรือว่าค่าไฟซึ่งมัน impact น้อยมากเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสนะสำหรับตัว GULF นะครับ
ครับผม
อืม
โอเคครับ ก็ราคาเป้าหมายตอนนี้เราให้ไว้อยู่ที่ ห ห้าสิบสี่ บาทสำหรับตัว GULF นะครับก็เรียกว่า bond yield ช่วงเนี้ยที่ทุกคนคิดว่ามันมันอาจจะมีลุ้น
อา
peak ซึ่งจริงๆมันก็จะ peak จะ peak มาหลายทีนะจะสี่กว่าขึ้นมาห้ากว่าไม่รู้บางคนบอกไม่รู้จะไปหกหรือเปล่าซึ่งถ้าไประดับเลเวลนั้นเนี่ยยังไงมันต้องมีแบบ
เออมันก็จะพีก <chuckles> โอ้โอ้โฮ
crash
ใช่ๆ
แรงๆแน่นอนนะถ้า bond yield ไปหกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา
ใน bond yield ระดับเลเวลนี้ก็คิดว่าน่าจะเรียกว่า เรียกว่าทยอยสำหรับภาพระยะกลางถึงยาวเนี่ยยังไงมันก็เป็นจุดในการทยอยเข้าลงทุนได้อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยโอเคอาจจะต้องถืออดทนนิดนึง
อืม ครับ ใช่ ครับ อดทนหน่อย
นะครับแต่ว่าถ้ามองภาพในระยะยาวๆเนี่ยยังไง
ครับ
ปีหน้าเนี่ยยังไง
อืม
ยังไงต้องเห็น bond yield อย่างน้อยๆเนี่ยปลายปีคิดว่ายังไงน่าต้องลงแล้ว
น่าจะลงมา เออ น่าลงมา
นะครับ โอเคอ่ะวันนี้ก็เลือก
ครับ
GULF เป็นหุ้นเด่นนะครับราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะราคาเป้าหมายอยู่ที่ห้าสิบสี่บาทนะครับ
ครับ ครับผม